สวัสดีค่ะ หวยฮานอยวันที่30จ้ะ งวดก่อนมันเข้า050จ้ะ ล่าง68อันนี้บ่เข้า ปรับสูตรใหม่ละค่ะ ปรับสูตรใหม่ละ สูตรนี้บ่เข้า เข้าแต่เด่น6เข้าแต่เด่น6ล่างจ้ะ 2ไม่มา มันเป็น50เนาะ อันนี้เป็น52ปรับใหม่ละค่ะ ปรับใหม่ ปรับลงมาให้มันได้50ลงไปแล้ว อันผิด ผิด สามตัวก็ผิด ตอนนี้เลขเขาลงมันก็คือเขาอยู่ นะลงให้และจ้าพี่น้อง เน้นให้และเด้อ เด่น2เด่น2ได้62 72 92ซึมเน้นบ่ติดเด่น เด่นให้สามคู่พี่น้องทั้งเบิดมันจะมี2 4 6 8 9 9คู่ จ้า ไว้เบิ่งเป็นแนวทางจ้าเมื่อนี้กับหวยลาวจะลงไปแล้วหวยลาวก็ลงไปแล้ว หวยลาวก็ลงไปแล้วเรียบร้อย ลงไปสามตัวสองตัวแล้วหวยลาวนะ เมื่อนี้ลงฮานอยให้ซื้อๆพี่น้อง สูตรนี้เด้อสูตรเขาตรงๆบน50เนี่ย ปรับใส่แล้วมันจะเข้าอีกบองวดนี้ แคปหน้าจอจ้า มื้อนี้ก็วันที่30วันที่29มันก็ออกไป50ปรับใหม่แล้วเด้อพี่น้องฮานอย จะลงให้มือละสูตร ให้เด่นพร้อม ให้มีตัวเด่นตัวเน้นพร้อมเท่านั้นล่ะ รอบ6:30นะคะ ทางช่องเป็น เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ดูเพื่อความเป็นบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หวยฮานอย ที่30 ตุลา66 3ตัวโต๊ดไม่ได้ลง ชิลงอยู่บ่3ตัวโต๊ด จะมี60เนาะ60 607 609 ก็027อ๋อโต๊ดเอาเด้อ เอาในนี่แหละมันมาใส่กันนะซื้อดอก หลายเด้912เอาแต่2ตัวก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ เพื่อมันมา3ตัวก็จับใส่ไปซื้อๆนี่แหละเนาะ609 607 027 912 976บ่ฮะ976แล้วก็726บ่727นี่แหละ726ซะเอาให้6ตัวพอพี่น้องเอาหลาย เอาหลายมันสิลาย โตดเอาเด้อพี่น้องโตดเอา3ตัวโตดนี่แหละ ก็ติด2เนาะติด2ตัวนี้เอาติด2นี่ก็ติด2ติด2 6คู่6คู่โต๊ด เก็บหน้าจอเสร็จแล้วพี่น้อง ให้ได้เท่านี้แหละฮานอย น้อยโตก็คือหลายโตเนาะ อันนี้บ่ได้จับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเด้อพี่น้อง โตดโตด คันเฮาบ่เอาก็เอาแต่อันนี้ก็พออันนี้มันเข้า50จ้ะ สูตร50 เทิงฮานอยเทิงลาวล่ะมือแรงพี่น้องเอ้ย เอาไว้เบิ่งซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เบิ่งว่างวดหน้า ให้มันทรงคือเฮาก็จังค่อยเอาสูตรเก่ามาลงแล้วก็ค่อยหยอดเบิ่ง หวยลาวกับหวยดังหลายอาจารย์ด้วยกันล่ะพี่น้อง หนึ่งชุดสองชุด60 61 62 70 71 72 90 91 92 9ชุดบน 6:30 6:30แถมสามตัวโต๊ด246ฮานอยจ้ะฮานอยฮานอย ฮานอยเด้อจ้า หวยลาวก็ลงไปแล้วล่ะจ้ะหวยลาวน่ะ ลงไปให้แล้วทั้งบนทั้งล่าง ลงแต่มือวาน มือนี้ลงฮานอยมือนี้ คันเข่าก็สิลงให้เบิ่งอีกค่ะคันเข่าน่ะ อื่นก็สิลงลดละคันเข่า ลงไปควบคู่กันกับลาวพัฒนา หวยใหญ่ก็ลงไปแล้วนะ เที่ยวหนึ่งละ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ออกพรรษาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้แข่งเฮือเด้อมื้อนี้สิไปเบิ่งแข่งเฮือวัดธาตุ ไปถ่ายแข่งเฮืออีกก่อนมื้อนี้ <laughs> ถ่ายแข่งเฮืออีกก่อนแดดดีจังซี่ยามมื้อแลงพอดีเลยบ่ฮ้อนเลยเนี่ย จบออกจากนี่ก็สิไปแข่งเฮือแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจบคลิปไปแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ แข่งเฮือยาวอีกมื้อนี้ ลงให้เบิ่งเทื่อนึงละพี่น้องมันสิได้ลงให้เบิ่งอีกเด้อป่ะเนี่ยเด้อแข่งเฮือยาวออกพรรษา วัดธาตุป่ะเนี่ยแข่งเฮือยาวประจำปี